เปิดช็อตวัดใจฮุนเซนสั่งถอยหรือลุยต่อเผยลับทำได้ทุกอย่างเพื่อลูกชายค่ะ หลังจากเกิดเหตุการณ์การปะทะกันบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาตั้งแต่เช้าวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาจนกระทั่งมีข้อตกลงหยุดยิงกันณประเทศมาเลเซียหลังผ่านสถานการณ์ความรุนแรงเวลานั้นมาแล้วโดยทั้งสองประเทศก็พยายามสื่อสารถึงทั่วโลกว่าตนเองเป็นฝ่ายถูกกระทำจนเกิดการรบในโลกไซเบอร์ชนิดที่เรียกว่าตอบโต้กันแบบนาทีต่อนาทีเมื่อเขมรปั่น fake news ไทยก็ตอบโต้กลับกางหลักฐานมาชี้แจงทันทีค่ะสารพัดการเดินเกมบนโลกออนไลน์ของเขมรทั้งผู้นำสร้างภาพเมียของฮุนเซนก็จัดฉากร้องไห้ตามมาด้วยกระทรวงต่างประเทศของเขมรพาทูตทหารบางส่วนไปดูศาลาที่ช่องอันม้าอ้างว่าถูกฝ่ายไทยโจมตีแต่ว่ามันดันโป๊ะค่ะตรงที่ฝั่งเขมรพลเรือนบาดเจ็บล้มตายน้อยมากเมื่อเทียบกับฝั่งไทย โดยฝ่ายไทยแม้จะเดินเกมตามหลัง2วันต่อมาในวันที่1สิงหาคมได้เชิญเอกอัครราชทูตอุปทูตผู้แทนการทูตและผู้ช่วยทูตทหารรวม 24 ชาติลงพื้นที่ด้วยเช่นกันโดยมีชาติที่ร่วมมากกว่ากัมพูชาถึง 11 ชาติด้วยกันประกอบด้วยสหรัฐอเมริกาจีนรัสเซียสวีเดนอิตาลีเยอรมนีเนเธอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์แคนาดาฝรั่งเศสสหราชอาณาจักรตุรกีญี่ปุ่นอินเดียเกาหลีใต้ปากีสถานสิงคโปร์เวียดนามมาเลเซียลาวบรูไนอินโดนีเซียฟิลิปปินส์และก็เมียนมาค่ะจากข้อสังเกตเนี่ยก็พบว่าชาติมหาอำนาจทั้ง3ประเทศได้แก่สหรัฐอเมริกาจีนและก็รัสเซียส่งตัวแทนทูตทหารเดินทางไปครบทั้ง2ครั้งในการลงพื้นที่กับไทยและกัมพูชา โดยก่อนหน้านี้เขมรปล่อยข่าวว่าจะส่งจดหมายเชิญโดนัลด์ทรัมป์ให้มาตั้งฐานทัพที่เขมรก็ทำให้จีนเริ่มจับตามองการเคลื่อนไหวของเขมรมากขึ้นว่าฮุนเซนจะเดินเกมอย่างไรต่อกับปัญหาชายแดนที่มีต่อไทย ล่าสุดทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วันวิชิตบุญโปร่งอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตได้มองถึงเรื่องนี้ว่าไทยต้องห้ามประมาทภายหลังมีการเจรจาหยุดยิงเพราะยังไม่อาจวางใจได้ว่าฮุนเซนจะเดินเกมแบบไหนต่อตอนนี้เกิดขึ้นได้2อย่างทั้งเดินหน้าลุยต่อแบบเนียนๆเชื่อว่ามีการแอบเติมกำลังพลมารอแล้วหลังเจรจาหยุดยิงโดยเฉพาะจุดยุทธศาสตร์2แห่งคือสมรภูมิตาควายกับช่องอานม้าแม้ว่ากำลังพลเขมรจะเหลือไม่มากแล้วก็ตามแต่ฮุนเซนอาจจะเทหมดหน้าตักในรอบนี้หากมีการปะทะครั้งใหม่เกิดขึ้น กับกรณีที่2ก็คือเจอแรงกดดันที่ทูตทหารทั่วโลกจับจ้องถ้าจะขยับตัวทำอะไรอีกจะซวยเอาไม่กล้าเล่นไทยมากตอนนี้ฮุนเซนน่าจะคิดหนักว่าจะเดินหน้ายังไงต่อถ้าไม่แคร์อะไรเลยไม่แคร์ละเมิดสัญญาซึ่งก็ละเมิดแล้วหลายข้ออาจจะสั่งลุยทั้งนี้บวกกับกรณีที่อาจารย์ทรงฤทธิ์ผลเงินนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญกลุ่มประเทศลุ่มน้ำโขงซึ่งติดตามสถานการณ์ทั้งด้านเศรษฐกิจการเมืองและสังคมในกัมพูชามายาวนานวิเคราะห์ว่า ตอนนี้ฮุนเซนกำลังป่วยเรื้อรังอาจจะรีบอยากจบเกมจะแพ้หรือชนะเขาจะอยากเคลียร์ให้จบแต่จะส่งต่ออำนาจให้ลูกก็คือฮุนมาเน็ตวันนี้ฮุนเซนเป็นเบาหวานติดโควิดรอบ2อาการเขาไม่ดีแล้วขึ้นลงบันไดเองไม่ไหวเขาจึงทำทุกอย่างเพื่อสร้างให้ลูกชายเป็นวีรบุรุษของชาติเพื่อสร้างชื่อเสียงให้วงตระกูลก็เป็นอีกประเด็นที่น่าติดตามนะคะในคำว่านัยยะทำทุกอย่างของฮุนเซนกับเดิมพันครั้งใหม่ว่าจะลุยกับไทยต่อหรือยอมถอยยอมรับความพ่ายแพ้และจะกลับไปอยู่ร่วมกันหรือจะมีอะไรทำให้ฮุนเซนเนี่ยมั่นใจกล้าเดินหน้าชนกับไทยทั้งที่กำลังทหารในมือเนี่ยก็เริ่มเหลือน้อยเหลือเกินหลังจากฝ่ายไทยวิเคราะห์จำนวนยอดทหารที่สูญเสียและมีกองอารักขาของเขาด้วยจากที่เห็นฝูงกาบินโฉบเต็มยอดภูมะเขือและกลิ่นที่คลุ้งไปทั่วป่าคงเป็นคำตอบได้ดีว่าวันนี้กำลังพลของเขมรมีมากพอจะสู้ต่อหรือไม่หรือหากยอมเดินหน้าอีกครั้งการปะทะครั้งนี้ฮุนเซนจะเทหมดหน้าตักอีกหรือไม่จะทำร้ายพลเรือนอีกกี่มากน้อยก็ต้องติดตามอย่างต่อเนื่องแหละค่ะคุณผู้ชม